สวัสดีครับ วันนี้นำพาท่านผู้ชมมารู้จักโครงการการส่งเสริมการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดและยกระดับการท่องเที่ยวเชิงคุณค่ากลุ่มร้อยแก่นสารสินด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์เส้นทางจังหวัดร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์และขอนแก่นระยะเวลาสามวันสองคืน ซึ่งในกลุ่มที่กล่าวมานั้นเป็นกลุ่มจังหวัดในอีสานตอนกลางวันนี้เดินทางมาถึงจังหวัดกาฬสินธุ์จึงเป็นโอกาสอันดีเดินทางเข้าไปกราบสักการะหลวงปู่เวินคุเณสโก วัดบุรพาโคกเครือ ยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ช่วงนี้ภายในวัดมีงานก่อสร้างเจดีย์และสาธารณูปโภคจึงนับว่าเป็นโอกาสอันโชคดีให้ภาคประชาชนได้ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีร่วมงานสร้างมหาบุญมหากุศลไปกับหลวงปู่เวินคุเณสโก ภายในบริเวณวัดช่วงนี้จะมองเห็นว่าระหว่างที่จะเดินเข้าไปหาหลวงปู่นั้นจะมีวัตถุมงคลของที่ระลึกให้เลือกสรรหลากหลายรายการสำหรับท่านที่ถูกใจรักก็เลือกตามกำลังตนตามกำลังศรัทธาพอเห็นสมควรที่สำคัญช่วงนี้คนมาหาหลวงปู่เวินอย่างมากมายมหาศาลดังนั้นเข้าไปถึงสถานที่ก็ทำตามกฎระเบียบโดยเข้าไปรับบัตรคิวและเข้ากราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลถึงแม้ว่าในปัจจุบันหลวงปู่จะอายุมากแล้วแต่เมื่อ ภาคประชาชนเข้าไปกราบไปสักการะหลวงปู่ก็เมตตาทุกผู้คนวันนี้ผู้บรรยายมีโอกาสอันดีได้เข้ามาชื่นชมบารมีหลวงปู่ ก็ยังเห็นว่าผู้คนก็ยังหลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมายส่วนบริเวณอื่นภายในวัดก็มีสถานที่สำคัญหลายแห่งให้ได้ไปหมุนเวียนกราบสักการะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ในช่วงปัจจุบันและคงจะเป็นตำนานเล่าขานไปในอนาคตใช้เวลาภายในวัดอยู่พอสมควรถึงตรงนี้ต้องกล่าวคำว่านอบน้อมด้วยกายวาจาใจกราบสักการะร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้เดินทางมายัง วัดบูรพาโคกเครือสิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงาน